สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ที่อยู่ตรงหน้าของทุกคนนะครับ ก็คือเครื่องทำ live streaming แบบพกพานะครับ All in one ยี่ห้อ Sanwarm นะครับ รุ่น เอส เค หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ นะครับอ่ะในรายละเอียด เดี๋ยวเราจะพาไปเจาะกัน ในส่วนแรกนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องวัสดุของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็รอบเครื่องว่าเป็นยังไงบ้าง วัสดุตัวเครื่องทำมาจากโลหะอลลอยนะครับ ที่เกรดเดียวกันกับทางกองทัพทหารเลย แข็งแรงมาก แล้วก็จะมีขอบจะมียางไว้รองรับแรงกระแทกทั้งสี่มุมเลยครับนี่ครับสี่มุมเลยปึ๊บแล้วก็ด้ามจับก็จะเป็นยางนะครับ นิ่มๆ แล้วก็ยืดได้ แล้วก็จะมีตัวสลักเอาไว้ล็อกหน้าจอกับตัวเครื่องไว้ จะได้ป้องกันการแบบหน้าจอมันเปิดไปอะไรอย่างนี้ ผมมาพูดถึงด้านข้างของเครื่องแล้วกันก่อน ตัวนี้จะเป็น Audio Interface นะครับ คือสามารถเสียบไมค์ได้สองตัวนะครับ จะอีกแจ็คหนึ่งจะเป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบ combo นะครับ ที่จะใช้แจ็ค หกจุดสาม ก็ได้ หรือจะใช้ เอ็กซ์ แอล อาร์ ใหญ่เลยก็ได้ครับผม แล้วก็เป็นแจ็ค หกจุดสาม อีกตัวหนึ่งครับ ก็คือใช้ได้สอง Input นี่ครับ knob ตัวหนึ่งก็จะไว้ปรับ gain ของ Input ที่หนึ่งก็คือ Input ตัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ส่วน gain ที่สองก็เอาไว้ปรับของตัว เอ ยู เอ็กซ์ ตัวที่สองครับ ตอนนี้ก็จะเป็นปุ่ม Direct Monitor สำหรับไว้ฟัง Monitor นะครับ อ่าแล้วก็จะมีช่อง Monitor ไว้เสียบตรงนี้ นี่ก็ปรับความดังของ Monitor ได้ครับผม สวิตช์ Phantom สี่สิบแปด วัตต์ สามารถเปิดได้ ถ้าสมมติว่าเรามีไมค์ที่แบบว่าเออมันต้องใช้ Phantom ก็มาเปิดได้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนอื่นอ่ะตัวนี้จะมีลำโพงในตัวซ้ายขวาสเตอริโอซ้ายขวา ส่วนทางขวาก็จะเป็นช่องระบายอากาศนะครับ ด้านล่างด้วยอ่ะด้านล่างก็จะมีช่องพัดลมระบายอากาศ แล้วก็มียางขอบยางไว้วางตัวเครื่องนะครับอ่ะต่อไปไปส่วนของ ไอ โอ ด้านหลังนะครับฟึบ ไอ โอ ด้านหลังอ่า จะให้ Type C มานะครับ แล้วก็มี Headphone ไมโครโฟนนะครับ แบบ Analog เป็นแจ็ค สามจุดห้า มิล แล้วก็จะมี ยู เอส บี Type A สามจุดศูนย์ สี่รู สี่ช่องสัญญาณ แล้วจะมีช่องใส่ เอส ดี card ครับ หนึ่งช่อง ต่อไป ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลย ของเราจะมีการ์ด capture ให้มา สี่ Input ก็คือ กล้องตัวที่หนึ่ง กล้องตัวที่สอง กล้องตัวที่สาม กล้องตัวที่ตัวที่สี่ สามารถใส่ Input ได้ สี่ Input นะครับ แต่ทางเลือกของลูกค้านะครับ จะสามารถเลือกได้ว่าตอนสั่ง Pre-order จะสั่งได้ว่า เอ๊ะ อยากได้ เอส ดี ไอ ทั้งสี่รูก็สั่งได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกทางเลือกหนึ่งจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สอง หรือ เอช ดี ไอ สอง อ่ะ แต่ตอนนี้เครื่องที่อยู่กับผมจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สี่ รู ขนาด Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่อง Output เอาไว้ต่อจอ ตอนนี้ตัวนี้เครื่องเป็น demo นะครับ ถ้าเครื่องอาวางจำหน่ายจริงจะเป็นหนึ่งรูนะครับ จะออกได้ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม อ่ะ แล้วก็จะมีช่อง แลน Gigabit สองช่องนะครับ สองช่องไปเลย นี่ก็จะเป็น ดี ซี ต่อไฟเข้านะครับ สิบเก้า โวลต์ อ่า แล้วก็เป็น อ่า สวิตช์เปิดปิดเครื่อง ตัวนี้ไม่มีแบตในตัวนะครับ เออ ข้อสังเกตก็คือเสียบปลั๊กใช้เหมือนคอมพิวเตอร์เลย แม้หน้าตามันจะเหมือน อ่า โน้ตบุ๊กที่แบบว่า เอ้ย มีแบตอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้มันไม่มีแบตนะครับ ก็เวลาใช้งานก็ระมัดระวังเรื่องแบบไฟดับบ้างอะไรเงี้ย ก็อาจจะหาเครื่องสำรองไฟมาเสียบใช้ก็ได้ครับ แล้วก็เนี่ยครับ ข้อพิจารณาในการซื้อ หลังจากที่เราเปิดหน้าจอขึ้นมานะครับ เราจะพบกับจอของตัวเครื่องนะครับ ขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับ Resolution หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวเครื่องจะให้คีย์บอร์ดมา จะเป็นขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มี numpad แล้วก็จะมี touchpad นะครับ นี่นะครับสำหรับคีย์บอร์ดที่อยู่ข้างล่างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มว่ามันคืออะไร แต่ละอย่าง แต่ละปุ่มเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับ สำหรับใครที่ทำงานสาย live stream นี่ก็อาจจะคุ้นแล้วแหละว่า เออ เออ มันพอจะแบบมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย อ่า ถ้าสำหรับใครที่แบบยังไม่รู้จักนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้จะเป็นคีย์บอร์ด อ่า switcher นะครับ เอาไว้ control เปิด Input แต่ละ Input ครับ ก็ทำให้งานทำงานง่ายขึ้นเดี๋ยวโดยเราไม่ต้องใช้เมาส์ไปคลิกไปกดอะไรเงี้ยเราก็กดผ่านคีย์บอร์ดนี้ได้เลยนะครับ ในคีย์บอร์ดตัวนี้จะให้มา สิบสอง Input ก็คือเยอะมากนะสำหรับงานทั่วไปก็ถือว่าเพียงพอแหละ อ่ะแถบข้างบนตัวนี้นะครับ จะเป็นแถบของโปรแกรมหรือ Output นะครับ ก็คือถ้าเรากดตรงเนี้ยภาพก็ออกเลยเนี่ยอย่างเช่นผมกด Input ที่หนึ่งเนี่ยภาพก็ไปแบบตาม Input ที่หนึ่งที่ผมเลือกไป อาจจะเป็นกล้องตัวที่หนึ่งกล้องตัวที่สองภาพก็ออกเลยแบบออกในไลฟ์เลย ส่วนข้างล่างจะเป็นแถบของ Preview นะครับ ก็จะมาเอาไว้ดูก่อนว่าเออเราจะ Preview กล้องตัวที่หนึ่งเราก็กดปุ๊บภาพก็จะมาขึ้นอยู่ฝั่ง Preview ว่าอ๋อโอเค มุมกล้องได้ยังก็จะได้ไปคุยกับ cameraman ว่าเอ้ยปรับกล้องทางซ้ายทางขวาหน่อยโอเคแล้วก็จะบอกให้สัญญาณว่าเออเดี๋ยวจะเข้ากล้องที่กล้องตัวที่หนึ่งแล้วก็ ก็สามารถ control ผ่านอ่า T-bar เลยก็ได้ ไว้แบบสวิตช์ภาพหรือเราจะกดตรง Take หรือ Auto ก็ได้ครับ Take น่าจะเป็น Cut อ่าส่วน Auto น่าจะเป็น Fade ประมาณนี้ ต่อไปในส่วนข้างบนที่จะเขียนว่า Audio Mixer นะครับ จะเป็น knob อยู่ สอง อัน knob ทางซ้ายคือเอาไว้ปรับ volume ของของ Input ที่เรามาเลือกไว้ว่าอยู่ฝั่ง Preview อย่างเช่นว่า Input ที่ หนึ่ง เป็นวิดีโอ แล้วเราเราอยากปรับเสียงให้มันเบาก่อน อ่าเราก็มาเลื่อน เลื่อนไว้ว่าเราอยากปรับความดังไว้เท่าไหร่อ่ะก็จะประมาณนี้ครับ ส่วน knob ที่ สอง จะเป็น knob เอาไว้ปรับความดังของ master เลย master ก็คือเสียงที่ออกไลฟ์เลยว่าเสียงแบบดังยังไงก็ดังอย่างนั้น สมมติเราเปิดดังในไลฟ์ก็ดัง ถ้าเราหรี่ตรงนี้ไลฟ์ก็เบา นี่ครับในปุ่มข้างๆนะครับ ที่เขียนว่า output ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสีแดงสัญลักษณ์อัด record ตรงนี้ก็เราสามารถกดอัดได้เลย ส่วนที่เป็นรูปกล้องตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น live stream กดปุ๊บก็ไลฟ์ภาพออกไปเลย ปุ่มตรงนี้จะเป็นรูปเหมือน full screen ก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีจอต่อจอที่ สอง ออกมาเอาไว้แบบ preview ใหญ่ๆ เราก็กดคำว่า full screen แล้วภาพที่เราอยู่หน้าต่าง output ครับก็จะเต็มหน้าจอเลย กดตรงนี้ได้ ก็จะเป็นต่อไปก็เป็น external ครับในการแบบต่อไปที่อุปกรณ์ตัวอื่น ต่อไปปุ่มนี้ก็เป็น fade to black นะครับต่อไปตรงนี้เป็นปุ่ม transition เลือกได้ว่าเราอยากให้ transition เราเป็นอะไร ปุ่มตัวนี้จะทำงานกับปุ่ม auto นะครับ ปุ่มนี้น่าจะเป็น fade ปุ่มนี้เป็น ซูม อันนี้เป็น ผมว่าน่าจะสไลด์นะครับ นี่น่าจะเป็น วิฟ อันนี้น่าจะเป็นคิ้ว สมมติว่าเรากดคิ้ว แล้วเรากด auto ภาพ transition มันก็จะเป็นเหมือนหมุนเป็นลูกบาศก์อะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปทางขวาก็จะเป็น jog เอาไว้ control กล้อง พี ที แซด นะครับ สามารถ control กล้อง พี ที แซด ได้ว่าจะให้ pan tilt ไป ไปทางไหนก็ได้เลยครับ ก็จะเป็นปุ่มกด play กด pause นะครับ สมมติเรามี playlist เป็นเพลงอันไหนแล้วก็กด play ได้กด pause ได้ อ่ะ ประมาณนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปส่วนต่อไปกัน ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนผมจะทดลองเปิดใช้งานตัวเครื่องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะหาปลั๊กมาเสียบก่อน อ่ะ นี่เป็นอะแดปเตอร์ที่ให้มากับเครื่องนะครับ จะเป็น ดี ซี นะครับ แบบนี้ หัวแบบนี้ ครับ เป็นปลั๊ก หัวปลั๊ก เอ ซี แบบนี้ โอเค อ่ะ เราจะมาพูดถึงสเปคภายในของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องจะใช้ชิปประมวลผลหรือ ซี พี ยู นะครับ จะเป็นของ Intel Core ไอ เจ็ด แปดเจ็ดศูนย์เก้า จี นะครับ แล้วก็เป็น แรม ขนาด สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ Storage จะเป็น เอส เอส ดี ขนาด หนึ่ง เทราไบต์แล้วครับ แล้วก็การ์ดประมวลผลเป็นของทาง เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ Vega M จี เอช Graphics นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะไปลองทดสอบการใช้งานของเครื่อง Sanwarm ผ่านโปรแกรม vMix ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของโปรแกรม vMix นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการใช้งานเบื้องต้น กับตัวเครื่องของ Sanwarm นะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์ vMix นะครับ ที่ลูกค้าจะสั่ง Pre-order พร้อมกับตัวเครื่องนะครับ ลูกค้าจะสามารถเลือกเวอร์ชั่นการใช้งานของ vMix ได้นะครับ ตั้งแต่รุ่น Basic เอช ดี ไปเลย หรือรุ่น Full เอช ดี หรือรุ่น โฟร์ เค และรุ่นสุดท้ายเป็นรุ่น Pro ครับ ราคาก็จะเพิ่มลดตามเวอร์ชันที่ลูกค้าสั่งซื้อครับ ถ้าแนะนำนะครับที่จะให้ใช้งานได้เต็มที่เลยกับเครื่อง Sanwarm ตัวนี้นะครับ แนะนำให้เป็น โฟร์ เค กับรุ่น Pro นะครับ เพราะ สองเวอร์ชันนั้นจะสามารถใช้ฟังก์ชันของ jog พี ที แซด ได้ จะสามารถ control กล้อง พี ที แซด ได้ แต่สำหรับลูกค้าคนไหนที่แบบไม่ได้ใช้งานแบบใช้กล้อง พี ที แซด ก็อาจจะใช้เวอร์ชัน เอช ดี ก็ได้ครับ ขนาด Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม อะไรอย่างงี้ก็ใช้งานได้ครับ อ่ะ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบการใช้คีย์บอร์ดของตัวเครื่อง Sanwarm นะครับ เนี่ยผมจะมี Input ทั้งหมดเป็นตัวเลขเลย สิบสอง อ่ะ เดี๋ยวผมขอซูมเข้าไปก่อน เห็นไหมครับ เป็น สิบสอง Input เพื่อให้ตรงกันกับ จำนวนคีย์บอร์ดในนี้ ปุ่มข้างบนเป็นปุ่ม Output หรือโปรแกรมนะครับ จะเป็นสีแดง จะอยู่หน้าจอของฝั่ง ขวา ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นหน้าจอ Preview นะครับ จะเป็นแถบของสีเขียวแถบข้างล่าง สมมติว่าเราอยาก สลับ ดู Preview ของ Input ที่ สาม ก็กดเลขสาม เห็นไหมครับ ก็จะมาขึ้นที่หน้าจอ Preview เลขสาม หรือปุ่มที่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ส่วนปุ่มข้างบนจะเป็นปุ่ม Output ถ้าสมมติว่าเรากดตรงเนี้ย ภาพในไลฟ์ก็จะเป็นอย่างนั้นเลย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะทดสอบมิกเซอร์ให้ดู ผมมี Input เป็นวิดีโอ Footage วิดีโอ กดนี้ไว้ก่อน โอเค นี่นะครับผม knob อันแรกจะเป็น knob ไว้ control เสียงของ Preview นะครับ ซึ่งซอสเสียงของ Input ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ อย่างที่ตอนนี้ไประดับศูนย์อยู่ตอนนี้ เสียงก็เลยไม่มีแต่ถ้าผมเพิ่มขึ้นมา นี่นะครับ เห็นไหมครับ ทางขวามือ ก็จะเพิ่มขึ้น ไปที่ Output เสียงก็เลยไม่ขึ้นใน Channel ของ Master นะครับ จะ ขึ้นแค่เป็นเสียงอของของ Input ตัวนั้น ปรับได้ปรับลง knob เดี๋ยวผมจะสลับไปเป็น Master ผมจะกด ไปผมสวิตช์ไปอ่ะเห็นไหมครับ พอผมสวิตช์มาจอ Output เสียงก็ออก Master เลย เดี๋ยวเราจะ control Master ตรงนี้ปรับความดัง อ่านี่ นี่นะครับ ตอนนี้ผมปรับดังสุด เลื่อนมาทางขวา ดังสุด แล้วผมจะเลื่อนลงไปซ้ายทีละนิดทีละนิด เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆลง knob ทางขวาเอาไว้ control Master นะครับ knob ทางซ้ายเอาไว้ control Preview เสียงของ Preview เนี่ยถ้าผม control Preview ตรงเนี้ย ก็ ไอตัวนี้ก็ไม่ลดนะครับ เพราะว่า Preview ตอนนี้มันอยู่ Input เป็น รูปภาพมันไม่มีเสียงอยู่แล้ว ก็ไม่มีปัญหา ก็เรื่อง ก็ปรับไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าผมสวิตช์ สลับกันไปเป็น Preview แล้วผม หมุนของตัวนี้ knob ตัวนี้ เสียงมันก็จะลดตาม อ่ะเดี๋ยวผมกลับไป ปึ๊บ กดเล่นก่อน ปึ๊บอ่ะ เห็นไหมครับ อ่ะผมเนี่ยปรับได้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นอ่าทดสอบการใช้ T-bar ครับ T-bar เห็นไหมครับ ไว้สลับซีน ได้ อ่ะ ต่อไปจะเป็น ปุ่มไว้ปรับ transition นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเป็น ปุ่มนี้จะเป็น fade นะครับ อ่า จะใช้งานร่วมกันกับปุ่ม auto ตรงนี้นะครับ การ fade ภาพขึ้นมา แต่ถ้าผมลองปรับไปที่ปุ่มสอง จะเปลี่ยนเป็น Effect Zoom นะครับ ภาพก็จะเป็น transition แบบซูม ปุ่มที่สามนะครับ อ๋อ เป็น Wipe อ๋อ ผมในช่วงแรกผมพูดผิดว่าเป็นสไลด์ เนี่ยครับ ก็กด ภาพก็จะแบบปาดมาทางซ้าย ปุ่มที่สี่จะเป็นปุ่มไฟล์นะครับ จะเป็น Input Preview มันจะ บินมาจากข้างๆ ตามชื่อเลย Fly นี่เห็นไหมครับ ต่อไปปุ่มที่ห้าจะเป็น Cube นะครับ จะเป็นการสลับ transition แบบเหมือนลูกบาศก์อะครับ เหมือนรูบิกอะไรเงี้ย ปึ๊บ นี่ ได้ครับ ก็ประมาณนี้ กับ fade ก็กด auto แต่ถ้าปุ่มข้างบนครับ จะเขียนว่า take จะเป็น transition cut ไปเลย นี่ครับ cut ไปเลย cut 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 หรือจะเอาเป็นการสลับ transition ไอการสลับแต่ละ input ผ่านปุ่มโปรแกรมเลยก็ได้ นี่ผมจะกด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะเป็น transition แบบ cut ไปเลย โดยรวมเรื่องการใช้งานก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าสำหรับใครมีข้อสงสัยหรือสนใจสั่งซื้อสินค้าเครื่อง Sanwarm รุ่น เอส เค หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดของ iCamplus ครับ ที่อยู่ใต้ description แล้วก็เบอร์โทรติดต่อด้านล่างก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ก่อนปิดคลิปอ่ะเดี๋ยวผมจะมาสรุป การใช้งาน ข้อดีข้อพิจารณาในการ ซื้อนะครับ ว่าควรสังเกตอะไรบ้าง เออ มีข้อดีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสรุปได้ประมาณข้อดีประมาณสามข้อแล้วกัน ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้คือเรื่องการขนย้ายประหยัดพื้นที่ในการทำงานนี่แบบคล่องตัวสูงเลย ส่วนข้อที่สองนะครับ เหมาะสำหรับแบบผู้ใช้งานที่ต้องออกสถานที่บ่อยๆ ที่แบบไปเป็นทำ อ่า เป็นกองไลฟ์นอกสถานที่บ่อยนะครับ ก็จะเหมาะเลย ส่วนที่สามนะครับ ข้อสาม อุปกรณ์ก็คือครบเลย มี Audio Interface ที่มีไมค์มาเสียบ มี Mixer มาสามารถมาเสียบ ต่อได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกการ์ด capture แบบสี่ Input เลย แบบครบเลย สี่ กล้อง แล้วก็จะมี MIDI Control นะ หรือ Keyboard Switcher ตัวนี้ก็ ช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ ที่ จบครบในเครื่องเดียว ส่วนข้อพิจารณานะครับ อ่า คือตัวนี้ ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวต้องระมัดระวังการใช้งานนะครับ เผื่อบางทีไฟดับอะไรอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังครับ ก็ทางที่ดีก็ถ้ามีเครื่องสำรองไฟก็ซื้อติดไว้ก็ได้นะครับ ส่วนข้อสอง แป้นพิมพ์ ของเราจะเป็นเวอร์ชันอิงล้วน จะไม่มีภาษาไทย หรือลูกค้าคนไหนแบบเออพิมพ์สัมผัสได้ก็ไม่น่ามีปัญหา แต่ ลูกค้าคนไหนแบบพิมพ์สัมผัสไม่คล่องก็อาจจะหาสติกเกอร์ภาษาไทยมาติดก็ได้ครับ แล้วก็ไม่มี numpad ใช้อาจจะลำบากนิดหน่อย ลำโพงพอใช้แล้วกันผมรู้สึกว่าความดังของลำโพงแบบเออพอใช้เอาไว้แบบฟังให้รู้ว่าเออเสียงเป็นประมาณนี้ ใครที่สนใจนะครับ ลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถเข้ามาสั่ง pre-order ได้นะครับ ในที่ Line at iCampus หรือเบอร์โทรติดต่อที่ให้ไว้ข้างล่างก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อได้เลยครับ ก็จะมีพี่แอดมินรอรับสายอยู่ครับ อ่ะสุดท้ายนี้ <laughs> ก่อนปิดคลิปก็ ขออภัย ถ้าสมมติว่าผมให้ข้อมูลผิดพลาดตรงไหน หรือการทำคลิปของผมแบบมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างก็แนะนำเพิ่มเติมมาได้นะครับ หรือเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้ามีสินค้าตัวไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวผมก็จะหยิบมารีวิวมาทำคลิปให้ทุกคนดู รู้ก่อนซื้อว่าเอ้ยสนใจอุปกรณ์ตัวนี้เอออยากอยากเห็นจังเลยว่าการใช้งานเป็นยังไงเบื้องต้นเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วลองทำคลิปให้ทุกคนดูครับไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม